กุมารเทเวล เงินทั้งหมดเราจะทุบพายายายไปเที่ยวที่สวนสัตว์ กระปุกนี้คิรินเก็บมาหนึ่งปี จะมาดูกันว่ามีเงินเยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวว้าย
ทำไมมันน้อยจังอะขอดูหน่อยทำไมมันน้อยจัง มันมีแค่นี้เองเหรอ ทำไมมันน้อยจัง เพราะคิรินไม่หยอดกระปุกไงคิรินเอา คิรินเอาเงินไปเก็บอย่างเดียว
เงินที่มีเนี่ย
สองร้อยเก้าสิบ
เงินที่มีอ่ะซื้อกระปุกใหม่ยังไม่ได้เลย
แต่ของเนล่าเยอะ มามแต่ของเนล่าทั้งหมดเงินเนล่าทั้งหมดเลย
ล่าความหวังความหวัง
ดึงเลย โอ้
อุ้ย
ย
ว้าวเยอะมาก
เนี่ย
ไหนนี่ถ่าย
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เยอะมากล่าดู
โอ้
นี่แหละ ยายได้กินข้าวอิ่มอร่อยก็ตรงนี้เลยยายได้เที่ยวก็ตรงนี้เลย
โอ้โห
โอ้
แน่นกระปุกมาก
แน่นเลย
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมานับรวมกันว่าได้เท่าไหร่
อ่า
เงินดอลลาร์
ดอลลาร์นี่เยอะมากนะดอลลาร์อันเนี้ยเท่าไหร่
สามพัน
ตอนเนี้ยสามพันหกแล้วมั้ง มาต่อไปตาน้องเดน
มาน้องเดน
อยาก
เออ
สายแยกอ่ะ
โอ้โห
ของเนล่าเยอะกว่า
เยอะมากแล้วเดน
นี่เนล่าก็มี
ทีนี้คิดว่าพอหรือยังพาไปเที่ยวอ่ะพอ
แต่ต้องเอาเงินคิรินมารวมด้วยเพราะมันจะไม่แฟร์เงินคิริน
อะไรนะ
ไม่
น้อยมากอ่ะ
ไม
คิรินเหลือเป็นปุก
่
และไอ้นั้นก็ต้องเอาแค่ประมาณหนึ่งร้อยไปเพราะคิรินก็เอาประมาณสองร้อย
อ๋อ
ได้ เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของความสบายใจละลูกอยากเอาให้ยายพายายไปเที่ยวเท่าไหร่ก็เท่านั้น
เอางี้อันนี้นี่ นี่ วิธีที่แฟร์ที่สุดคือสามคนตกลงกันว่าจะรวมเงินให้ได้คนละกี่บาท เข้าใจไหม
แต่ต้องเอาเงินตรงนั้นมา
ใช่
เราจะพาเจ๊ยายไปเที่ยวที่ไหนลูก
ที่สวนสัตว์
อ่า
สวนสัตว์
เวลาเราไปสวนสัตว์มันมีค่าอะไรบ้าง
ค่าเข้าค่าของที่ยายอยากได้
อ่า
ข้าว
กินข้าว
สามกินข้าวสี่มีอะไรอีกไหม
โชว์
อ่าสมมติให้อาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคิดว่าเท่าไหร่น่าจะพอ
เราจะพายายไปเที่ยวตั้งงบไว้เท่าไหร่
ข้าวก็หนึ่งร้อยแล้วอะ
เอาไปประมาณ
บนอาหารสัตว์ก็ประมาณห้าสิบบาทถ้าเราไปหกพัน
อืม
คนละสองพันละกัน
เพราะเพราะในล่าแบบ
ถ้าคนละสองพันได้หกพัน
หกพันก็เยอะนะไปเที่ยวกันอะ พอแล้วหกพันอ่ะมันว่า
พอไหมแดดว่าเหลือ
ยายก็ไม่ได้อยากให้ลูกใช้ตังค์เยอะหรอกยายก็อยากให้ลูกเก็บตังค์เอาไว้
นั่นหกพัน
นั้นหยิบมาสองพัน
ไปเอาเงินมาก่อน
โอเค
เออ
อันไหนที่เป็นหกพันบาทใส่ถุงก๊อบแก๊ปนี้มา
ไม่หมด
อ่ะหน้าใส่มา
ห้า
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
สองพัน
สองพันของไนล่าเสร็จแล้วที่เหลือไนล่าโกยเหลือใส่ถุงของตัวเองอ่ะเอเดนสองพันใส่มา
โย
อ่ะแฟร์ใส่เข้ามาจบนี้นะ เหลือน้องลิน
ขอเก็บแบงค์ห้าร้อยเอาไว้หน่อยที่เรียนนับเป็นปีก็ไม่หมดอ่ะ
เออเออได้
ก็ใช่ไงก็ มามีก็เลยบอกว่าเอาอันนี้ไงอันเนี้ยสองพัน
อืม
แล้วก็นี่ไง
แต่อันนี้มันแค่หนึ่งพันแปดร้อย
ก็แสดงว่ามันไม่ครบไง
ลา ลาเอาตังค์ให้เขาสองร้อยหน่อยไป
แสดงว่าคิริน
เขาไม่เขามีตังค์ที่ทุบกระปุกมาไง
เขามีตังค์ เขาทุกกระปุก
แล้วก็เอาตังค์ตังค์ที่ทุบกระปุกใส่ลงไปดิ
แสดงว่า แสดง
มีแค่นี้เองเหรอ
โอเคไหม สบายใจเปล่า ถึงแล้ว
เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวที่สวนสัตว์
แล้วอันนี้เกิดอะไรขึ้น
ที่คิรินโดนเสี้ยนตาม
เมื่อเช้ายังสภาพดีอยู่แทนที่จะพายายมาเที่ยวเราจะให้ ยายไปเข็นแทน
ได
ยาย้ไปเข็นหลานแทน
คิรินถือโกโปร
อันนี้เบรก
โอเคไป
ยายมามันนี่คืออะไร
คีรินบอกไม่มั่นใจอ่ะ
อันนี้เบรกเบรกไป ยายเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกันนะแล้วเรามีความลับจะมาบอก
ความลับอะไร
ความลับอะไร
เดี๋ยวบอกตอนเข้าไป
โอเค
อะไร อะไรนะ แบบมอมจำได้ไหมสมัยเมื่อก่อนที่เราไปซาฟารีเวิลด์อะที่เราไปถ่ายงานทีลิงก็เจ็บขาเหมือนกัน
แสดงว่าดวงเราไม่ถูกกับสวนสัตว์แหละถึงแล้วยายวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์มาให้ยาย อันนี้เป็นเทปวันแม่ใช่ไหมแต่แม่จ๋าบอกว่าแม่จ๋าไม่ได้อยากได้อะไรแล้วแม่จ๋าไม่ต้องการอะไรจากลูกเลยก็เลยจะให้เอาให้สิ่งที่ลูกอยากทำมาไปทำให้ยายแทน
ใช่ วันนี้เด็กๆก็เลยอะไรลูก
เงินเงินมาจากกระปุกเงินกระปุกเงินของเรา
อ่ากระโปรงเงินของเรา
เมื่อเช้าอ่ะเด็กอ่ะไปทุบกระปุกโดยที่ยายไม่รู้วันนี้ยายมีเงินเที่ยวหลานๆจะเลี้ยงทั้งหมด
เท่าไหร่
หกพัน
โอเคไหมวันนี้ยายจะกินจะซื้อของป้อนอาหารอะไรใดๆวันนี้เด็กเลี้ยงหมด
ดีไหม
เย้
ถ้าเป็นคนชาวไทยผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบเด็กห้าสิบถ้าเป็นต่างชาติ สามร้อยกับหนึ่งร้อยโอเค
ตอนนี้เราเราทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หกร้อยบาทโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย
หกร้อยบาท
โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลย
เออ ลาเดนค่าเช่าวีลแชร์ของคิรินสองร้อยอ่ะ
ว้ายว้าย
เรามาที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คจุดแรกที่เราจะแวะคือเราจะไปแวะให้อาหารเสือ
อ่า
จูงเสือไปฝั่งนี้
มา
มา
ด้านนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเล่นกับเสือทางนี้
เสือสีขาว
ยายเอาเปล่า ยายพาพาเสือเดินเล่น
เอาเอา
เออเออเออ
ค่าเดินเล่นกับเสือพันหนึ่งจ่ายให้ยายไหม
ยายยายชอบเดินกับยายทุกเย็นน่ะยายจะเอาตัวอะไรไปเดิน
พันหนึ่ง พีวี
เออคล้ายๆกันกับพีวี่แค่ใหญ่กว่านิดหน่อย
ใช่นิดเดียวเองป้อนอาหารอะ
แต่เขาบอกอยู่นะว่าถ้าเสือมันได้กลิ่นสัตว์อื่นๆบนตัวเราอ่ะมันจะมีปฏิกิริยา
ยายเอาไหมยายเอาไหม ไม่เอาละแพงจังถ้าเอาอันนี้ไปไว้ตรง
แหม พอเป็นเงินตัวเองละแพงพอมัมแดด
แม่ ไอตอนที่เราไปเที่ยวแล้วแดดกับมามจ่ายไม่เห็นมีถามอะไรบ้าง
อ่ะ จอดตรงนี้เลยนี่
ทางนี้
ลูกเสืออ๋อหนึ่งพันบาทรวมเดินจูงหนึ่งรอบแล้วก็นั่งถ่ายรูปกับเสือ
แต่ถ้าเสือมันกินเราอ่ะเราก็จะไม่ต้องจ่ายเพราะว่าค่าอาหารก็คือเคลียร์แล้วสำหรับวันนั้น
ให้ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งยายไปเป็นอาหารเสือเราจะได้ไม่เสียตังค์โอเคไหม
เด็กๆอยากให้ยายเดินเล่นกับเสือไหม
อยาก
โอเคนั้นเด็กๆจัดการจ่ายเงิน
พันหนึ่งนะบอกก่อน
หนึ่งพันบาท
ไหม
อ่าเอเดนให้ยายอ่าคิรินอ่ะ
เอาค่ะ
เอา
เอา
เอาไหม
ไม่เอา
โอเคเด็กๆสามลุมหนึ่งเท่ากับว่าเอา
พี่ ไปนั่งนี่ครับนั่งนี่
บายบายยาย แต่ยายจะพาเสือเดินหนึ่งรอบแล้วตอนถ่ายรูปก็คือตามยาย request เลยถ่ายรูปสลับกันกับหลานทีละคน มาแล้วมาแล้วดูยายดิ ดูหน้ายายดิ
เด็กอยู่รอบๆนะ เด็กเอามือออกด้วย
ห้ามวิ่ง
ตัวตรงๆนะ
หายใจได้ไหม
ไม่ยายโดนลาก
มาแล้วยาย ยายอ่ะน่ารักอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เห็นไหมเหมือนจูงแบบเหมือนจูงหมาจูงแมวอย่างนั้นนะลูก
แต่แค่ตัวไม่ใช่ยกกี้ไซยัก
แล้วแต่แค่ตัวใหญ่ใช่เหมือนโยกี้ไซยักษ์อ่ะ
ยกกี้ไซยัก
ยายสวยนะยายยาย inner เหมือนยายเดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์
แต่เดินเก่งมาก
แต่เดินเกรง
แล้วตอนเราออกมาทุกคนอ่ะแล้วยายบอกว่า
ไม่ได้เห็นด้วย
ฉันคนเดียวเลยเหรอ
แม่ไม่ได้เห็นยายอีก
ใช่
เหมือน
เรียบร้อย
โอ้โหเลยอะ
ภารกิจแรกของเราเก่งมากยาย
เหมือนคนโอ้โหเลยอะ
ไป
เหมือนคนโอ้โห
เหมือนกำมะหยี่อ่ะ
โอ้โห
ตัวจริงหล่อเลย ไม่มีเยอะเลยพี่
มาเอาสรุปใครเจ็บ
ถ่าย พันหนึ่งครับถ่ายรูปกับผม เอาลูกเราได้เงินกลับคืนมาแล้ว คือเราถ่ายรูปกับเสือพี่เขาคิดพันหนึ่งเมื่อกี้พี่ก็ถามถ่ายรูปกับแดดแดดคิดพันหนึ่ง
รายการเจ้า
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไปต่อ
บ๊ายบาย
ถูกเชือก
เดี๋ยวอันต่อไปของเราอะไนล่า เราอะ จะให้ยายๆอะปิดตา เราจะพาเข้าไปในกรง กรงไม่ใช่กรงเสือ กรงลิงแต่ที่เนี่ยลิงเยอะมาก แต่ยายต้องปิดตาก่อนนะแล้วพอเปิด
ดูหลังให้หน่อย
อันนี้คือจะพาไป
อีกทีนึงคือตอนที่ลิงออกกำลังเลยโอเคไหม
มาม
ไปทางนี้พี่ไปทางนี้พี่
โอเคนะยายเดี๋ยวที่ตัดไปจะพาไปเป็นสัตว์ตัวเล็กๆซนๆกระรอก ไม่รู้
เดี๋ยวดูเอง
เดี๋ยวจะรู้เองแต่เดี๋ยว
โละเหรอ
ยายจะต้องปิดตา
หรือว่าจะเป็นฟลามิงโก้นกหรือว่า
มันน่ารักแต่ยายต้องปิดตาเข้าไปหามัน
ตัวเล็กๆ
ซนซนเอาผ้ามาก่อนเลยเดี๋ยวยายรู้
อะไรอ่ะ
อเดม
สวนสัตว์ยังไม่มี
ยายกลัวสัตว์อะไรบ้าง
แค่แมงสาบ
แมงสาบ แมงสาบอย่างเดียวเหรอ
จิ้งจกไม่กลัว
ไม่กลัวจิ้งจกจับได้
ยายไม่กลัวจิ้งจก
มองเห็นไหมใครแอบดูซิว่ายายดูหรือเปล่า
นิ้วอะไร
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 กี่นิ้ว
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 นิ้วอะไร
สองนิ้ว
เฮ้ย
ถูก
อันนี้อันนี้นิ้ว อันนี้กี่นิ้ว
กี่นิ้ว คนไหน
ไนล่า
มิล่าห้านิ้ว
เฮ้ย อันนี้กี่นิ้ว เอเดน
เอเดนของนี้
โอ้
โอ้ยเราไม่เห็นแล้วพร้อมนะ
ไม่เห็น
ไป
ด้านนี้ด้านนี้
เด็กๆถ้าเราเห็นอะไรอ่ะเราห้ามบอกยายโอเคไหมโอเค เราห้ามบอกเลยนะว่าที่สวนสัตว์ที่นี่ที่เรากำลังจะเดินผ่านเป็นกรงอะไรนะก็ห้ามบอกนะว่าคืออะไร
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ
ค่าเข้าอ่ะสองร้อยบาท
อ๋อเข้าไปดูเหรอเข้าไปจุ่มเหรอเข้าไปจับ
กรณีถูกกัดไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นท่านที่จะให้อาหารถือว่ารับทราบและยินยอมตามเงื่อนไข <laughs> ยายยินยอมไม่บอกก่อน
เออยินยอมยินยอม
เอ้ย
โอเค
อุ้ยดูเสียงเขาดิ
เปิดได้ยัง
ยัง
ยัง
บอกน้องเขาบอกน้องเขา
ยายอย่ากลัวดิยายอย่าทำตัวแข็งดิ
เดินไปไหนอะ
ยาย
เดินตรงเดินตรง
ด้านนี้
คน
ยายเดิน
ไม่ให้
คนเข้าไปอยู่ในกรงก่อน
โอเค
น้องกระโดดเกาะห้ามจับห้ามปัดน้องนะ
อุ้ยแล้วถ้ามันกัดเข้ามาถ้ามันฉก
เราเรายอมรับแล้วไง ยายตอนนี้เดินแข็งเหมือนอาทิเลยอะ
เน้น
มาแล้วไม่เป็นไรค่ะน้องไม่ค่อยมีเล็บค่ะเดินเข้าเลย
ตัวอะไรอ่ะ
ลินลินเดินมาเลยค่ะ
เขามีนี่
เฮ้ยอยู่ตัวอะไรอ่ะ
นกเหรอ นกเหรอ
อะไรอ่ะ เอ้ยจักรจี อะไรอ่ะ ยายเดินดิยายเดินดิ
เดิน
ยายเดินดิ ยายอ่ะเอ้ยเดินไปทำตัวแข็งดิ
อุ้ยอะไรอยู่บนหัว
เดินมาก่อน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  อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นั่ง
ตรงนี้อ่านั่งนั่งได้ อ่าไม่แงบนะน้อง น้องไม่แงบนะ แม่แบมือยกมือขึ้นมา
ยายก
พี่จ๋าจะไม่รอด
ยายกระปุกแน่นๆนะ
นู่นนู่น
เขาเลียมือใหญ่เลยอ่ะดูดิ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
กำไว้นะคะกำกระปุกไว้นะ
แม่กำไว้กำอันนี้ไว้ แม่กำอันนี้ไว้กำไว้กำไว้
สยองว่ะมันแย่งกันน่าดู เปิดตาให้ยายก่อนเอายายดู
หมดแล้วอ่ะเรียบร้อยอ่ะอุ้ยน่ารักมากเลย
อะไรกันน่ารักเนาะ น่ารัก
มันจะไม่งำกิน
เอาก็เอาเด็กๆมามีคอยยี่สิบบาทได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ซื้ออาหารอีก ซื้ออาหารอีกดีกว่า
ได้แกล้งได้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ไรครับ
น่ารักอ่ะอ๋อกัดหู
เฮ้ยกัดหู
กัดหูหนูพี่
ว้ายชี้ชี้
อ่ามามี
ลีลาเด่นมานั่งดีมานั่ง
นี่คือ ลีลาเด่นมาอยู่บนโต๊ะ
โอ้ยลีลาเด่นมาอยู่บนโต๊ะนี่ทีเดียวเลยลีลาเด่นมาอยู่บนโต๊ะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้ย
มันแสบนะมันพยายามแงะนิ้วออกอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยฉันไม่มีฉันไม่มีฉันอย่า
โอ้ย
ฉัน
ที่มันใครคะเหรอน้องเนี้ยขอ
โอ้ยโอ้ยหัวยายเป็นไร
เดินเข้าไปเดิน
อ่ะเบ๊เบ๊ไม่ต้องตกใจนะเขาอาจจะกัดมือบ้างอะไรบ้าง น้องลิงเขาจะ อ่ะ
ใครจะถือ
อ่ะใครถือใครถือใครถือ เอาดิมีใครพูดเลยอ่ะ
เอามามาเอเดนถือ
พี่ดีม
เอเดนถือ
พี่ล่ามองพี่ดีม
เอเดนถือไว้แรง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 ๆนะเดน
โอ้ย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  แป๊บเดียวเองอ่ะ
โอเค
อันนี้เขาเรียกว่าลิงอะไรครับ
ลิงกระลอก
ลิงกระลอก
อันนี้อันนี้ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ไม่น่ากลัว
บอกแล้วว่าเราไม่ได้หลอกกัน บอกนี่
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
อันต่ออันต่อไปเป็นสัตว์อีกรูปแบบหนึ่ง เห็นไหมยายไม่ได้มาสวนสัตว์นานยัง
นานแล้วนานมาก
เห็นไหมเป็นพายามันก็ยามันก็สัตว์ เออ ไป เดี๋ยวไปไปอีกสัตว์อีกตัวหนึ่งโอเคไหม
แต่เขาไม่ได้กัด
เดินยังไง
ไป
เดินหันหน้า
อุ้ย มัน มันกัดหูอ่ะ มันกัดหูอ่ะ
เดินทำท่าเหมือนเขาดิ
มันกัดหูเจ็บมาก
เขาดิทำท่าเหมือนเขาดิ
ไหนพี่ดูหน่อย
ท่ายังไง
เป็นแผลเปล่าดูดิหูแดงเลย
หูแดง
อ๋อไม่เป็นไรด้วยเป็นรอยเฉยๆลูก
หูแดง
หูแดงเลย
เอเดน เอาอยู่วางไว้ตรงนั้น เอเดน เอเดน เอเดน
ไป เดี๋ยวเราไปอันสุดท้าย
อะไรอันนึงอ่ะมันเอาไว้ตรงคอมันกินไปแล้วอีกอันนึงมันตรงคอ
เหรอมันยังไม่กินเหรอ
มันเก็บเอาไว้
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเบาๆค่ะเบา
ๆจะไปน่ารักน่ารักอีกอันนึง ยายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรบอกยายสิ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าคาปิบาร่าเขามีเพลงด้วยนะคาปิบาร่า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 ยายสิ
Capibara, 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 capibara.
แคปิบาร่าคาปิบาร่าไปแคปิบาร่าคาปิบาร่าไป
ลูกขาถ้าอันเนี้ยอุ้มถ่ายรูปสามร้อยหรือห้าสิบ
ห้าสิบ
โอเคยายลูกหลานมีแค่สิบบาท
ยาย
ยายถ่ายรูป
มันเหลือเงินอีกตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
เราต้องไปกินข้าวอีก
โอ้ยจะกินอะไรกันมากมาย
ไปตรงนั้นดีกว่า ตัวใหญ่มาก
คิรินคิรินให้เขาจะได้ถ่ายถ่ายยังคิรินถ่ายยังได้รูปยัง ให้ไปแล้ว
มันตาม
ลากขึ้นมาข้างบนนี่ขึ้นมาข้างบนอ่ะไปเรียกเขา
บาร่า
อะไรนะ
แฮปปี้บาร่า อันสุดท้ายแล้วนะ นี่ สุดท้าย นี่ ยายบอกว่ายายอยากถ่ายรูปกับอันนั้น
อ่ายัง
อันนั้นคืออะไร
อันนั้น
คาปิบาร่าตัวเล็ก
อันนั้น กี่เดือนแล้ว
สามเดือน
อะไรกันคะเนี่ย อ๋อคิรินเนล่า
โอ้ มันเบี้ยว โอ้ no
บางทีก็สงสารลูกนะที่มีพ่อกับแม่แบบนี้จริงๆ
ดูลูกด้วยด้วย
ที่ต่อไปนะ คือยายอยู่ข้างหลังอย่าเพิ่งพูดอะไร อุ้ยยายอยู่ข้างหลัง ยายอย่าแอบฟังนะ เป็นความลับ นี่ที่ถัดไปเดี๋ยวเราจะให้ยายปิดตาเหมือนเดิม
แมงป่องพิษ
ไม่ใช่แมงป่อง อันต่อไปอ่ะเป็นตัวยาวๆ นิ่ม
มันไม่นิ่ม แข็งโป๊กทีหลัง
ๆ แข็งแกร่งไม่ค่อยจับ
อะไรเหรอ ตัวอะไร
ตัวยาวๆแข็งๆ ลิ้น ลิ้นแบบ
แ
ฮะ
แพะเหรอ
ยาวๆนะ
โอ้ my god
เดิน
เขายืนมองแล้วเขาก็ทำหน้าอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายสวีทกัน
เขาจะถ่ายสวีทกัน จะยืนปากเบะเหรอ
เนี่ย อิจฉา
ไป พร้อมแล้ว
ต้องปิดตา
ฮะ
ต้องปิดตา
ต้องต้อง
แดงนี่แหละตัว
เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยปุ๊บปิดตาเลย ยาย เดี๋ยวยายต้องปิดตาก่อน
ปิดอีกแล้วเหรอ
ใช่ อ่ะ
ตัวตัว
ยายมานั่งก่อน
อุ้ยอุ้ย
I see this before. น่ารักมากอ่ะ
ถามว่าน่ารัก
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
ไม่ไหว
น่ารักไม่ไหวเลยใช่ไหม อุ้ยน่ารักกว่าตัวเดิมอีกอ่ะ
อย่าเคาะนะ
ห้ามคอเด็ดขาดนะโอ้ คุณลูกดูนู่น
เริ่มไม่น่ารักแล้ว อุ้ย
อ้าวคุณลูกขาถ่ายรูปคู่ต้องเสียตังค์
เคลียร์ยังไงเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
เฮ้ยไปเสียตังค์ก่อน
เสียไหมหรือจะไม่เสีย
เสียเสียเสียดีกว่า
พี่รู้เข้าไหมคะ
แม่ไม่โอเค แต่ยายเขาโอเคเพราะเขาไม่รู้
เอาดีไปไหนอ่ะ
อยู่กับพี่รู้ค่ะ
ไปเถอะไปเถอะเข้าไปเลยมึงเอาหน้ายายเหอะจริงๆกูไม่
ไปเลยมึงจะไป
อยู่ข้างในอยู่
เขามีกล้องกว้าง
ไอดีมึงก็กลัวไง
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
กูก็ไม่ไหวเหมือนกันไงคันหัวอย่างบอกไม่ถูกรู้ไหมเจ้า
มันจะไม่หมุนใช่ไหมคล้ายๆกระต่าย
แกล้งนะแกล้งนะใครแกล้ง เปิดได้ยัง
ยัง
ใครแกล้งอ่ะ เปิดได้ยัง
ยังยัง
จะมาแล้ว
เขาล็อกอยู่เขาล็อกอยู่
ยายฉี่จะปีเก้า
เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ โอ้ยหนักอุ้ยหนักมาก
ยายเปิดเลยยายเปิดตา
โอ้ยโอ้ยจับมาด้วยจับมาด้วยจับจับจับโอ้ยโอ้ หนักโอ้ยหนักมาก โอ้ย
อย่าเด็ดเด็ดเด็ด
เอเดนเอเดนเอเดน
มันไม่รัดคอเอเดน
เออเอาหน้าเอาหน้าไป
เฮ้ย
เป็นแค่ไป
เดิน
แล้วก็ยื่นไป
นึกแล้ว
ยื่นไปให้ยาย
เดี๋ยวยายถือหัวให้หน่อยยาย
กระต่ายกระต่าย
มือมือมือขวาไว้ทำอะไรยาย ลืมไปแล้วว่ามีมือด้านขวาไอ้ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
กล้ามากค่ะได้คือเก่งมากน่ารักมากเลยหนักอยู่นะเนี่ย ไม่อยู่อ่ะหนักเลยแหละหนักเลยแหละ
มันไม่แลบลิ้นแต่ไม่เป็นไรนะมันแลบ
เดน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 
พอแล้วพอแล้วพอไหมมันรัดใช่ไหม
เดนรู้ใช่ไหมว่า งูเขาก็กัดได้นะ รู้ป่ะ รู้เหรออ๋อ
แต่ไม่กลัวใช่ไหมเดน
แล้วถ้าเขากัดเอเดนจะทำยังไง กัดคืน
ไม่เรียกพี่กับก่อนเลย
แต่จ๋าจุ๊บได้ไหม
มันจุ๊บได้ไหมอ่ะฮะ
ยก
อุ้ยแน่นมากเลยอ่ะ
เอเดนโดนรัดเหรอ
แน่นมาก
เอเดนโดนรัด เอเดนโดนรัดใช่ไหม
ยายวันนี้มาเที่ยวสนุกไหม
สนุกมาก
เลี้ยงยายแบบทรมานอะ
หิวข้าว
นั่นแหละเรายังเหลือเงินอีกตั้งหลายพันเดี๋ยวเราพายายไปกินข้าวกันเนาะโอเคไหม
สนุกจังเลย
ไปสุขสันต์วันแม่กับยายหน่อยแม่ยายจ๋าเลี้ยงมานี่มาตั้งแต่เด็กๆหน่อยตอนนี้ไม่
มากอดยายหน่อย มากอดยายแทนหน่อย
ข้างนอกไหมพี่
ไม่เอา
เอาตรงนี้แหละกอดตรงนี้แหละ
เอาตรงนี้ให้จบจบไง
กอด
ลองเหยียบนะเดนลองเหยียบน้อง
ของขวัญให้ยายเอาตัวนี้ไปเลี้ยง
ยายขอร้อง
เออดี
ขอร้องไม่ไหว
ออกไปก่อนพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันไปเร็ว
คิดคิดว่าพี่จะสามารถยกงูคนเดียวได้เหรอรู้รู้ไหมว่าเขาหนักขนาดไหนนี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับสามสิบกิโล
ไอตัวนู้นไอตัวนู้นเท่าไหร่ครับตัวนู้น
ตัวนี้เท่าคีรินเลย
ใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องแบบเดียวๆ
มันรู้สึกตรงเท้าด้วยอ่ะเออ
มีอะไรอยากจะบอกหลานไหมถ้าหลานได้มาดูเทป หลานเธอ adventure มากเธอหลานไปดู หลานเธอ adventure มาก
วันนี้มีความสุขมากแล้วก็ ขอบใจหลานๆมากแล้วก็ลูกด้วยแล้วก็ อาคินะที่บ้านถึงแม้จะไม่ได้มา
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสี่ที่ทำไปอยู่
สิ่งที่ไม่เคยทำก็ได้ทำในวันนี้เกิดมายังไม่ได้ทำนะอย่างเนี้ยงูเนี่ยก็ได้อุ้มงู แล้วก็ได้ทำหลายๆอย่าง ขอบคุณหลานๆขอบใจที่ทำให้ยายมีความสุขแล้วก็ขอให้ หลานๆลูกๆทุกคนมีความสุข
ยายรู้เปล่าว่าหลานเป็นคนขี้งกมากเลยนะเงินอะแต่เขายอมเอาเงินในกระปุกทุบออกมาแล้วแบ่งออกมาคนละสองพันมาให้ยายเที่ยวเดี๋ยวขากลับเธอก็สั่งข้าวกินแบบเละเทะได้เลย โอเคไหมเพราะเดี๋ยวเอากลับไปอ่ะเดี๋ยวเงินเหลือแล้วทะเลาะกันอีกนะ ใช้ให้หมด
ไปหลานๆน่ะประหยัดดาดีแล้วก็เก็บไว้เขาเป็น ทุนต่อไป
ทุนอะไร
ทุนให้เขา
เรียนนีล่าด้วยนีล่าด้วย
เอ๊สมัยก่อนทุนการศึกษานี่
ตอนนี้เป็นทุนขนม
เอาไว้ไป
ไม่มี
ขนม
ไม่มีคำว่าทุนการศึกษาเลย
ไปซื้อ
หิว
นี่ไงเงินยังเหลือพาย
ไปเดี๋ยวพาไปกินข้าวโอเค
bye bye
bye bye
เขาไปไหน ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไป
โอเค